น้ำแห้งด้วย
เออน้ำแห้ง ลงไงต่อน้ำแห้งอะ
ลงไปซ่อนปลา
น้ำแห้งแล้วก็ไงต่อน้ำแห้งอะ
ลงไปซ่อนปลา
เออลงไปเหยียบได้ลงไปเหยียบดิ เนี่ยลงไปเหยียบดิ ลองเดินลงไปดิไม่มีน้ำปะ เนี่ยลงไปเหยียบอ่ะ เออนั่นแหละเหยียบได้เอ้าเหยียบไปดิ ลองลองเหยียบตรงหอยสิมันทิ่มเข้าไหมลองเทียมยิ้มเหยียบตรงหอยดิ เท้ามันเหยียบลงไปอ่ะ เข้าปะ แทงไม่เข้ามันไม่เจ็บหรอก มันไม่เจ็บเท้าหรอก เอ๊ะมองตาเปล่าทำไมมันมองสีเข้มทำไมมองในโทรศัพท์ทำไมมันสว่างก็เยอะเนี่ยดูดิ ในโทรศัพท์สว่างเยอะมันตัดแสงอะสับพี่มันชัดเนี่ย ไอ้บอมแสง
ถ้าของหนูมันดำมันจะดำ
เนี่ยของพี่ชัดเจนเลยสว่างเนี่ยดูดิ
อะ
เนี่ยเนี่ยตอนพี่ถ่าย เอานี้ร้อนยัง รองเท้าร้อนยังใส่อะร้อนยัง ร้อนยัง เริ่มร้อนยังอะ ร้อนยัง เอ้ยเท้ามึงใส่อะร้อนยัง ร้อนยัง
เริ่ม
เออเริ่มร้อนใช่ป่ะเออนะเราค่อยถอดก็ได้นะจะกลับมาก็ค่อยถอด เออล้างนิดนึงเออล้างก่อนเอามือลูดก่อนล้างก่อนเออล้างนิดนึง เออนั่นแหละเออน่ะ ดูดีๆดูดีๆ อุ้ยถอย เออระวังเท้าขาดด้วยเดี๋ยวถูกกับพื้นปูนเออนั่งก่อนก็ได้ เออนั่งก่อน
กลับยัง
เออแป๊บเดี๋ยวจะกลับแล้วแป๊บ
ไอ้อ้วนเอาแล้วคัดใครมานะ
ฮะ ยืมลุงเสม
ฮะ
ยืม อันนี้ไปเจอ แบบลุงเสมเขาไม่ใช่แล้วอะ ไอ้ลุงลุง วันนี้ไม่ว่างอะ
เออไม่เป็นไรลุงกลับมาแล้ว
ได้ยัง
มาแล้ว
ไหนอะ
กลับมาบ้านแล้ว
ออกกลับไปบ้านแล้ว
ก็ไม่มีให้เก็บนี่เดี๋ยวไว้ขาดดิ
ไม่มีเพื่อนเพื่อนบอกว่าต้องการสามสิบบาท
เออ